หน้าถัดไปนะครับ สิ่งดีข้อหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับอาคารที่ใช้งานกำลังใช้งานอยู่แล้วเนี่ย ก็คือ เราใช้เงินกับมันทุกวันเนี่ย ก็เพื่อบำรุงรักษามันนะครับ อันนี้คือเขาเทียบกับ new building ใช่ไหม new building ก็คือเราต้องสร้างด้วยต้องเสียเงินสร้างด้วย แต่ว่าพอเป็น existing building เราก็แค่เสียเงินเพื่อบำรุงรักษามันนะครับ ผมก็หมายถึงผู้เขียนนี่เนาะ คือผู้เขียนเนี่ยก็จะถามคำถามว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้เงินเนี่ย คุณใช้เงินในทางที่จะช่วยลดคาร์บอนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ทุกครั้งในเวลาที่เราทำอะไรบางอย่างกับอาคารเพื่อทำให้มันยังคงใช้งานอยู่ได้เนี่ยนะครับ มันช่วยทำให้เราเนี่ยอยู่บนเส้นทางที่นำไปสู่ carbon neutrality หรือเปล่านะครับ ก็คือนำไปสู่การใช้คาร์บอนเป็นกลางหรือเปล่า หรือว่าทำพาให้เราออกห่างไปจากเส้นทางนั้นนะครับอันนี้ก็คือให้เราถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าทุกครั้งที่เราพยายามใช้ทุกครั้งที่เราใช้เงินกับ ทุกครั้งที่เราใช้เงินกับอาคาร หรือว่าทุกครั้งที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับอาคารเนี่ย มันพาให้เราลดคาร์บอน หรือว่านำไปสู่ความเป็นกลางทางทางทางคาร์บอนหรือเปล่านะ carbon neutrality นะครับ